สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับกิริตบอยรถบ้านนะครับ พบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะ ผมมีรถกระบะหล่อๆจ๊าบๆมาให้ดูอีกแล้วนะ ใครนะที่กำลังหารถกระบะใช้งานอยู่นะ ก็เจ้าคันนี้อาจจะเป็นทางเลือกนะสำหรับเจ้าคันนี้นี่บอกเลยว่าหล่อมากนะ พวกวัยรุ่นเนี่ยชอบเอาไปแต่งนะ หรือว่าจะขับแบบเดิมๆก็ได้นะ เพราะเจ้าคันนี้มีความหล่ออยู่แล้วนะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้กันครับ Isuzu D-Max All New Blue Power ตัว Hi-Lander Space Cab เครื่องยนต์ DDI 1.9 รุ่น L โมเดลคันนี้นะจะเป็นโมเดลปี 2019 นะ รถค่อนข้างใหม่นะ เรามาดูในส่วนของรูปร่างหน้าตากันเลยนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้นะจะเป็นตัวถังสีขาวหล่อๆนะ สวยๆ ด้านไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะสำหรับในส่วนของไฟตรงนี้ก็สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเลยนะ0ถึง3นะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะก็จะตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมสวยๆ หล่อๆ เลย ทางด้านกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมใหญ่ๆ ดูแข็งแรงดุๆเลยนะ ก็จะมีส่วนของโครเมียมยาวมาถึงทางด้านของไฟหน้าด้วยนะครับทำให้ดูเหมือนเป็นลูกตานะของนกเหยี่ยวนะอันนี้ผมมองแบบนี้นะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันครับ ทางด้านล้อคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะขนาด 16 นิ้วนะฮะ ทางด้านยางของเจ้าคันนี้ก็ยางใหม่มากนะ เป็นยาง Bridgestone นะ ปี 2020 นะเขาซื้อรถคันนี้นี่ได้ยางใหม่ๆแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ กระจกมองข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้ามีในส่วนของไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดมาให้ด้วยนะครับโลโก้ Hi-Lander นี่เป็นโครเมียม แน่นอน Hi-Lander ก็ต้องมีบันไดครับยกสูงนะ สามารถขึ้นลงได้สบายนะสำหรับรถคันนี้นะคนตัวเล็กคนแก่ขึ้นได้สบายแน่นอน เจ้าคันนี้ก็จะมีส่วนของกันสาดติดมาให้ด้วยนะครับ มือเปิดเจ้าคันนี้โครเมียมสวยๆเลย เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังไฟเจ้าคันนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะ ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกที่ 3 ก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนั้นนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max DDI นะเป็นโครเมียมนะครับ ผมจะเปิดในส่วนของ Max Liner ให้ดู สำหรับ Max Liner ของเจ้าคันนี้โห บอกเลยว่ากริบกริบสวยๆ สะอาดสะอาดแบบนี้เลย น่าใช้งานจริงๆนะสำหรับเจ้าคันนี้รถใหม่ๆ ปี 2019 แบบนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารนะ ห้องโดยสารก็กว้างๆสะอาดนะตำหนิแบบร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยรวมๆแล้วเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเจ้าคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ ทางด้านกลางนะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของ CD FM AM USB AUX นะบลูทูธได้หมดนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มนะกันฝ้าด้านหลังด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะครับ เกียร์ของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะแบบ 6 speed นะ จะมีลูกเล่นนะเพราะเป็นตัว Blue Power นะเกียร์ R ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ช่องเก็บของนะพวกเก๊ะนะก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟด้วยนะ 12 โวลต์เลยด้วยผมลืมพูดไปสำหรับเจ้าคันนี้จะมีในส่วนของ Airbag ด้วยกันถึง 2 จุดนะครับก็จะเป็นจุดของพวงมาลัยด้านหน้าแล้วก็ด้านผู้โดยสารด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะมีในส่วนของ คู่มือแล้วก็สมุดรับประกันนะครับนี่บอกเลยว่าพร้อมนะเจ้าของคนเก่าเก็บไว้อย่างดีเลย ในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะสีดำนะสภาพดีนะในส่วนของเบาะนี่ผมเพิ่งสังเกต ทางด้านที่บังแดดนี่ผมยังหุ้มพลาสติกไว้เลยด้วยนะทางด้านที่บังแดดนี่ยังหุ้มพลาสติกไว้ด้วยนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะนั่งแบบหนังนะก็ด้านพนักพิงก็จะเป็นแบบผ้าด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็นตัว Space Cab นะก็จะเปิด cab ได้กว้างนะ 90 องศาเลยนะครับ ก็ขึ้นลงได้ง่ายนะนั่งสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับผม ในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นี่บอกเลยว่าสวยๆนะสะอาดนะ เจ้าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับ ก็แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้าของเจ้าคันนี้นะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะฮะ 1.9 cc นะครับผมก็ 1,898 นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้จะรองรับเชื้อเพลิงของดีเซลนะครับ ด้านหน้าด้านคานหน้าที่บอกเลยว่าเดิมๆทุกจุดนะครับ ในส่วนของด้านแก้มนะ เจ้าคันนี้ไม่มีแน่นอนในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ รถทางบอยรถบ้านเราไม่มีครับผมสำหรับใครนะที่ตามหารถกระบะนะ เจ้าคันนี้อาจจะเป็นทางเลือกของคุณ เดี๋ยวผมย้ำชื่อรุ่นอีกทีหนึ่งสำหรับเจ้าคันนี้ Isuzu D-Max All New Blue Power Space Cab Highlander เครื่องยนต์ DDI 1.9 รุ่น L สำหรับเจ้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครนะที่ตามหารถกระบะอยู่นะ เจ้าคันนี้เป็นสีขาวอาจจะไม่ถูกใจนะทางบอยรถบ้านเรานะ มีเจ้า Isuzu หลายโฉมหลายสีสามารถเข้ามาดูได้นะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะ เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของช่องทางออนไลน์ไว้ด้านหน้านี้เลยนะ สามารถเข้ามาดูเลือกรถของทางเราได้เลยนะ อาจจะเจอรถที่ชอบสีที่ชอบนะ รถทางเราก็มีมากมาย 200 กว่าคันครับ ทางเรานี่ก็มีประสบการณ์การขายมายาวนานถึง 21 ปีเลยด้วยนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากคุณลูกค้ามามากเลยหลาย ๆ คนนะครับผมไหนก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะ ผมกิริตบอยรถบ้านต้องไปแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากได้รถให้มาที่บอยรถบ้านแล้วครับ บอยรถบ้านเรามีครบจบทุกรุ่น สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ